สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาพบกับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด
ทดสอบอายุควันตาและน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบ
S ปีสองพันเก้า นะครับ รถสองมือบอดี้สีสวยหน้าท้ายเดิมๆนะครับ
ๆน้องอายุสามสิบ
สำหรับคันนี้นะครับ
สามสิบทำไมยังสวย
ท่านใดนะครับถ้าสนใจนะครับ ไม่สะดวกมาแจ้งกับทางเราได้นะครับเรามีทีมงานมีไฟแนนซ์เซ็นได้ทั่วไทยส่งได้ทุกที่ที่มีทางนะครับ
ยังตึงยังตึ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 งตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเธอทำให้ฉัน
อยากจัดก็นัดมาได้เลยนะครับ ราคาค่าตัวนะครับคันนี้อยู่ที่สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
ตะลึง ตะลึงตะลึงตะลึงตึงตังและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย
ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพดีนะครับ ไม่มีแตกลายงานะครับ
ยิ้มยังว่าเสียด้วยป้าป่วยยังนอนตาแป๋ว
จอ Android เก้านิ้วนะครับ
โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ
เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน
อายุมากแล้
โลนะครับ พวงมาลัยมัลติ
วสามสิบยังแจ๋ว
เดิมนะครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ
แจ๋วซะจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันและน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ
สนใจนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ตรงปก
โถแม่แก้มสองหยิบ
ไม่จกตา อย่าเชื่อ
สามสิบดูสิยังสวย
จนกว่าคุณจะได้ลองนะครับ นัฏฐ์ จัดให้ยินดีรับใช้เต็มใจให้บริการ ฝากไว้ด้วยนะครับ